อาการของโรคกรดไหลย้อนนะครับ ก็คือมีอาการแน่นหน้าท้อง ท้องอืดนะครับ แสบกลางอก หรือว่าบริเวณลำคอนะครับ เนื่องจากกรดไหลมาจากกระเพาะอาหารขึ้นมาทางอกและคอนะครับ ก็จะมีอาการจุกคอด้วยนะครับ บางคนมีอาการจุกคอหายใจไม่อิ่มนะครับ แล้วก็ในปากก็จะมีรสขมๆเปรี้ยวๆ เป็นรสของกรดในกระเพาะอาหารนะครับ บางคนมีอาการเรอเปรี้ยวนะครับ สำหรับการรักษานะครับ ทางแพทย์แผนจีนหลักๆ จะใช้วิธีการฝังเข็มแล้วก็ยาจีนนะครับ เพื่อปรับสมดุลระบบย่อยอาหารนะครับ บำรุงกระเพาะแล้วก็ม้ามนะครับ สำหรับการรักษานะครับ หมอจะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้มากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วรักษายังไงก็ดีขึ้นอยู่แล้ว แต่ปัญหาก็คือหลังจากดีขึ้นแล้วคนไข้มักจะกลับมาเป็นซ้ำ เพราะว่าไม่ได้ปรับพฤติกรรมนะครับ วันนี้ก็จะเลยจะมาพูดถึงพฤติกรรมที่ทำให้เกิดกรดไหลย้อนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการที่ทานอาหารแล้วนอนทันทีนะครับ ลองคิดดูนะครับ หากเราทานอาหารแล้วนอนทันที ก็ทำให้กรดของเรานะครับ ไหลย้อนขึ้นไปถึงคอได้นะครับ ถ้าหากหูรูดของเราไม่แข็งแรงหรือว่ามันเริ่มหย่อนยานเสื่อมประสิทธิภาพนะครับ กรดก็จะไหลย้อนขึ้นไปได้นะครับ นี่คือข้อแรกนะครับ ไม่ควรทานอาหารแล้วก็นอนทันทีนะครับ ส่วนข้อ2นะครับ ก็คือไม่ควรจะทานอาหารมากเกินไปนะครับ ลองคิดภาพดูนะครับ กระเพาะของเรามีหูรูดกระเพาะอยู่ตรงนี้ หากเราทานอาหารบางคนทานขึ้นมาถึงคออาจจะจุกคอก็คือมันทานเยอะเกินไปนะครับ หูรูดก็คืออาจจะเปิดกว้างขึ้น ก็ทำให้มีโอกาส เป็นกรดไหลย้อนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอาหารการกินนะครับ ก็คือไม่ควรจะทานอาหารที่มีรสจัดเกินไปนะครับ เช่นรสเผ็ดก็ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของกรดในกระเพาะเยอะนะครับ หรือว่าอาหารอย่างเช่นชากาแฟแอลกอฮอล์น้ำอัดลมนะครับ หากเราเป็นกรดไหลย้อนช่วงนี้ก็ควรจะงดก่อนนะครับ หรือว่าถ้างดไม่ได้ก็ควรจะลดนะครับ แล้วก็เรื่องของการทานอาหารให้ตรงเวลานอนให้เป็นเวลาพฤติกรรมเหล่านี้นะครับล้วนส่งผลต่อโรคกรดไหลย้อนนะครับ เพราะฉะนั้นหากเรารักษาแล้ว เรายังทำพฤติกรรมเหล่านี้นะครับ มันก็อาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากจะรักษานะครับ ก็ควรจะปรับพฤติกรรมร่วมด้วยนะครับ